สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เด็กๆก็กลับมาพบกับคุณครูในกิจกรรมนิทานยามเช้า เช่นเดิมนั่นเองค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้คุณครูก็มีนิทานมาฝากเด็กๆ มีชื่อเรื่องว่า หนูยิ้มหนูแย้มทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมนิทานกันเลยค่ะ
ลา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  โตไวๆนะ
หนูยิ้ม แม่ปุ๋ยทำอาหารเสร็จแล้วนะ ไปกินกันเถอะ
ไปสิ กำลังรออยู่เลย
อืม
หิวจังเลย
โห วันนี้มีอะไรเยอะแยะเลย ว้าวน่ากินจั
ว้า ว น่ากินจัง
ง ทานแล้วนะ อืม ยำอร่อยจังเลย
หือ อุ๊ย ไม่ชอบเลย ไม่กินดีกว่า
หืม นี่ หนูยิ้ม ทำไมเขี่ยอาหารแบบนั้นล่ะ
ก็หนูยิ้มไม่อยากกินนี่
ไม่ได้นะ เราต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะรู้ไหม สิ่งที่เราต้องกินเป็นอันดับที่หนึ่งคือคาร์โบไฮเดรต อย่างเช่น ข้าว แป้ง ขนมปัง อันดับที่สองคือ ผักและผลไม้ต่างๆ อันดับที่สามคือ โปรตีน อย่างเนื้อสัตว์ นม และไข่ สุดท้ายก็คือ ไขมัน ที่เราจะต้องทานให้แต่พอดีนะ
โห หนูยิ้มไม่อยากกินเยอะแบบนั้นหรอก
ก็แค่กินให้ครบห้าหมู่เอง ไม่เยอะหรอก
โอ๊ย หนูยิ้มอิ่มแล้ว ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ อืม อืม ทำไมไม่ออกนะ อืม แย่จัง หนูยิ้มว่าหนูยิ้มต้องท้องผูกแน่ๆเลย
ก็เพราะหนูยิ้มกินพวกใยอาหารจากผักผลไม้ไม่ครบยังไงล่ะ เอ้า ดื่มนี่สิ น่าจะช่วยได้นะ น้ำผลไม้ที่หนูแย้มทำมาให้
อืม อร่อยมากเลย ขอบคุณนะ
แน่นอนอยู่แล้ว ฮิ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ นิทานของคุณครูในวันนี้ก็จบลงแล้วเด็กๆอย่าลืมทานผัก ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วยนะคะ ในสัปดาห์หน้าคุณครูก็จะมีนิทานสนุกๆแบบนี้มาฝากเด็กๆอีกเช่นเคย ในสัปดาห์นี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ